คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับพูดถึงหนังสือรวมบทกวีระหว่างทางกลับบ้านและหัวใจห้องที่5เนี่ยหลายคนต้องมีภาพของชายหนุ่มผู้นี้เกิดขึ้นมาทันทีนั่นก็คือคุณอังคาร จันทาทิพย์ครับวันนี้อย่างที่หลายๆคนทราบว่าอังคารหันหลังให้กับกรุงเทพหันหลังให้กับแสงสีของเมืองหลวงกลับไปทำงานการเกษตรที่บ้านที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็วันนี้อังคารให้เกียรติกับเรานะครับมาพูดคุยกับเราถึงชีวิตในการที่หันกลับไปสู่พื้นดินสู่อ้อมกอดของท้องถิ่นกลับไปสู่รากเหง้ากลับไปสู่ต้นกำเนิดของตัวเองนะครับรวมถึง ทัศนะของอังคารเกี่ยวกับการสร้างงานด้วยว่าตอนนี้เขียนงานอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วก็ปีหน้าจะส่งซีไรต์ไหมเพราะปีหน้านี่ก็เป็นรอบของกวีนิพนธ์แล้วนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับคุณผู้ฟังครับคุณอังคาร จันทาทิพย์สวัสดีครับอังคารครับ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับผมขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ
ครับผมคราวนี้มาถึงคำถามแรกก่อนตอนนี้เนี่ยทำการเกษตรยังไงบ้างที่บ้าน
จริงๆผมเริ่มต้นไว้วางแผนไว้หลายปีแล้วครับผมขุดบ่อไว้เป็น10ปีปลูกต้นไม้เป็น10ปีแล้วต้นไม้ตอนนี้ใหญ่โตให้ร่มเงาแล้วครับเสร็จแล้วทีนี้ก็ภาคหลังมาผมรู้สึกว่าผมอยู่กรุงเทพนานเกินไป ผมรู้สึกว่าผมเข้าไปเรียนที่รามคำแหงตั้งแต่ปี 2536 มันน่าจะ20กว่าปีแล้วเกือบ30ปีแล้วมั้งก็กลับบ้าน
ครับ
บ้าง แต่ภาคหลังเริ่มกลับบ่อยขึ้นแต่ผมว่าผมโชคดีนะผมมีบ้านให้กลับหลายคนอาจ
ครับ ใช่
จะไม่มีบ้านให้กลับแล้วก็ช่วงหลังมาผมรู้สึกว่าผมเบื่อกรุงเทพอะเบื่องานที่ผมทำมานานผมทำ
อืม
magazine ผมทำ
ใช่
เป็นสื่อสารมวลชนมา18 19 ปีรู้สึกว่าคนเลยวัย40มันต้องมีจุดเปลี่ยนของชีวิตนะแต่จุดเปลี่ยนของผมผมก็เลือกที่จะกลับมาอยู่กลับ มาที่บ้านผมว่าผมทำอย่างอื่นไม่ค่อยเป็นอ่ะผมเขียนหนังสือแล้วก็
อืม
อ่านหนังสือแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ถนัดแล้วก็ชอบที่จะทำผมว่าผมอยากอยู่กับต้นไม้ต้นไร่อยาก อยู่กับไร่กับนาอยู่ในที่อากาศปลอดโปร่งอ่ะเหมือนเอ็ดการ์
อืม ใช่
ลันโปบอกว่าข้อสุดท้ายอยู่ในที่ปลอดโปร่ง รักใครสักคนหรืออะไรตรงนี้
ครับอืม
และทำงานสร้างสรรค์
ใช่
ซึ่งผมว่า มัน มันน่าจะเป็นทางของชีวิตอะเสร็จแล้วทีนี้ผมก็กลับมาทำจริงๆจังๆก็ประมาณเดือนกันยายนเนี้ย
อ่า อืม
ครบ1 ปีพอดีใช่ผมเริ่มต้นเลี้ยงหอย เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วพร้อมๆกับเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาหมอชุมพรครับเริ่มกลับมา
ครับ
ทำนู่นทำนี่ เลี้ยงปูปลูกผักปลูกผักตบไทยปลูก ปลากั้นจองอะไรประมาณนี้ทำพยายามที่จะ ทำยังไงก็ได้ ให้ได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะสร้างที่นี่เป็นฐานที่มั่นพยายามที่จะพึ่งพาส่วนที่มันเป็นภายนอกให้น้อยที่สุดอะอะไรที่เราพอจะทำได้เราก็ทำส่วน อะไรที่เหลือบากกว่าแรงเราก็จ้างคนในหมู่บ้านหรือจ้างคนอื่นก็ทำผมก็เริ่มค่อยๆทยอยทำแต่ว่าถือว่าปีหนึ่งเนี่ยผมว่าผมทำหลายสิ่งหลายอย่างไปได้เยอะคือผมว่า เนี่ยโดยกำพืชของผมว่าผมเป็นคนบ้านนอกอะ แล้วเรื่องราวส่วนใหญ่ที่ผมเขียนก็อาจจะเป็นเรื่องราว บ้านนอก 50-60% นะเขียนถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านเขียนถึง
ครับ
คนที่อยู่ชายขอบ
อืม
ฉะนั้นแล้วไอ้ความผูกพันระหว่างการเป็นเกษตรกรกับตัวงานเขียนของผมเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะไปด้วยกันเสร็จแล้วทีนี้ ผมเป็นผู้เฝ้ามอง มา20กว่าปีอ่ะโดยที่ไม่ได้ลงมือทำเสร็จแล้ววันหนึ่งผมก็
อืม
ทดลองทำดีไหมก็เปื้อนดินเปื้อนโคลนแหละมันเป็นธรรมดา หลุดออกไปจากเก้าอี้ที่อยู่ใน ออฟฟิศอยู่ในห้องแอร์ที่ต้องอ่านหนังสือตรวจต้นฉบับอ่านต้นฉบับตรวจพิสูจน์อักษรหรือ
ครับ
เขียนข่าว ทำนู่นทำนี่ก็คือทีนี้ก็มาเริ่มจับจอบจับเสียมปลูกต้นไม้ ขุดแปลงปลูกถั่วฝักยาวขุด ดินปลูกกล้วยปลูก
อืม
<laughs> หลายสิ่งหลายอย่างซึ่ง
ครับ
ผมว่ามันเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะ ผมชอบ
ครับ
ถึงแม้มันจะ ต้องใช้แรงอาจจะเหนื่อยบ้างแต่ก็มันจบเป็นวันๆนะ ขณะที่งานที่ของงานสื่อสารมวลชนหรืองานที่มันอยู่ในออฟฟิศก็คือมันต้องคิดประเด็นหรือต้องคิดนู่นนั่นนี่อยู่ตลอดแล้วผมว่าผมไม่ค่อยได้พักผมว่ามันเหนื่อยกว่าการใช้แรงงานด้วยซ้ำแต่ขณะเดียวกันไม่ได้หมายความว่าการใช้แรงงานหรือการทำการเกษตรไม่ได้วางแผนมันวางแผนเหมือนการเขียนหนังสือแหละ ก็คือเราจะต้องทำอะไรก่อนเสร็จแล้วทีนี้ ทำอย่างนี้แล้วปลูกต้นไม้เลี้ยงปลาแล้วเสร็จแล้วเราจะทำอะไรต่อการเขียนหนังสือก็เหมือนกัน แล้วจริงๆด้วยสถานการณ์ของวงการนักเขียนนะผมว่าวงการหนังสือรายได้จากการเขียนหนังสือผมว่า
ครับ
ปีหลังๆมันมูลค่ามันลดลงนะผมพูดถึงมูลค่าที่เป็น ในเรื่องของมูลค่าในการที่นักเขียนจะใช้อย่างชีพซึ่ง เราเป็นงานเขียนกวีนิพนธ์มันเป็นงานที่คนอ่านน้อยอยู่แล้วแหละ ฉะนั้นก็คือ มูลค่าทางการเงินที่เราจะต้องมาใช้ดำรงชีพผมว่ามันไม่พอหรอก ฉะนั้นก็คือเราจะอยู่ยังไงให้ได้เขียนหนังสือให้ได้ทำงานกับนิพนธ์ที่เรารักด้วยแล้วก็มีส่วนที่จุนเจือพยุงชีวิตไว้ด้วยผมว่านอกจากงานประจำที่เป็นงานออฟฟิศแบบเดิมแล้วทีนี้ก็คือการมาอยู่กับไร่กับนานี่แหละ ผมแทบจะไม่ได้ซื้อปลาซื้ออะไรกินเลยนะตอนนี้ผมแทบจะไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยต่อวันนะ
อืมอืม ครับ
ผมว่า <laughs> มันก็สบายดีนะ
อืม
จริงๆหมายถึงว่า ตื่นเช้ามาก็ให้อาหารปลา
อืม
ถ้าเกิดฝนไม่ตกก็รดน้ำต้นไม้
ครับ
นู่นนั่นนี่ไป เสร็จแล้ว สายๆมาแดดร้อนแล้วก็เข้าร่ม นอนไปอ่านหนังสือบ้างทำนู่นทำนี่บ้าง บ่ายแดดร่มลมตกก็ค่อยจับจอบจับเสียมใหม่ซึ่งมันมีเวลาพักหายใจหายคอได้คิดอย่างอื่นพอสมควรผมว่านี่แหละ มันน่าจะเป็นความลงตัวที่เขาเรียกอะไรเป็นฐานที่มั่นของชีวิตแล้วล่ะ แต่ส่วนว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงหรือเปล่าเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องภายหน้าแต่สำหรับชั่วโมงนี้วินาทีนี้ผมว่า โอเคผมกับโอเคกับแนวทางนี้ผมว่าจริงๆมันก็การเริ่มต้นยากทุกยากอยู่แล้วแหละ
อืม
เพียงแต่เราจะ เริ่มก้าวแรกหรือเปล่าเราจะเริ่ม
ครับ
ขุดจอบ ครั้งแรกหรือเปล่าหรือเราจะ เลี้ยงปลาตัวแรกของเราหรือเปล่าอะไรเท่านี้
ใช่ใช่
พอเราเริ่มทำอะไรสักอย่างขึ้นมาเสร็จแล้วทีนี้มันก็จะมีเส้นทางไปของมันมันเหมือนผมว่ามันก็เหมือนชีวิตนะ
ครับ
มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะผมว่าเหมือนเราเริ่มเขียนบทกวี สำนวนแรกเสร็จแล้วทีนี้มันก็จะมีสำนวนที่สองมันจะมีพัฒนาการของมันไป
ใช่
เหมือนที่ผมเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยหรือเลี้ยงปู
ครับ
บางอย่างถ้าเกิดมันยากจนเกินไปผมก็จะไม่ทำนะ
อืม
คือหมายถึงว่ามันจะกินเวลาหรืออะไรเนี้ยยุ่งยากหัวใจเราจนเกินไปนี่ผมก็
ครับ
จะไม่ทำคือจริงๆมัน เป็นการคัดกรองเหมือนกันนะคือตอนแรกผมทำหลายหลายอย่างมากผมเลี้ยงหอยนาอย่างเงี้ยหอยปังหอยขมสุดท้ายผม
ครับ
ก็ตัดเหลือตัวเลือกเดียวก็คือหอยขมเพราะว่ามันไม่ได้ดูแลยากเหมือนหอยนากับหอยโขงปังอย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วทีนี้ก็คือ เลี้ยงปูเสร็จแล้วทีนี้ผมไม่อยากทำเป็นฟาร์มปิดไงฮะ
ครับ
ผมไม่อยากทำฟาร์มปิดแบบ คนอื่นเขาทำแล้วรวยอ่ะผมไม่ชอบแบบนั้นนะ ผมก็ใช้พื้นที่ของพื้นที่นาหนึ่งงานแล้วก็เสร็จแล้วผมก็ พยายามคงสภาพแวดล้อมให้มันเป็นเหมือนกับไร่นาจริงๆอ่ะแล้วก็เอาพันธุ์ปูลงมาปล่อย
อืม ครับ
เสร็จแล้วทีนี้ก็คือพอเราทำมันเป็นฟาร์มเปิดแล้วทีนี้ปล่อยมันไปตามธรรมชาติทีนี้การควบคุมของเรามันไม่เหมือนฟาร์มปิดอ่ะแล้วในแง่ของ คนที่เขาทำเกษตรให้เป็นธุรกิจอ่ะเขา
ครับ
จะมองว่าวิธีการแบบนี้มันจะล้มเหลวแต่ส่วนผมถือว่าผมได้ทดลองแล้วเสร็จแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ปูบางทีมันธรรมชาติของเขาเนี่ยอาจจะยากกว่าปลาด้วยซ้ำเสร็จแล้วทีนี้ก็ผมก็อ่ะ ก็ปล่อยหมายถึงว่า ผมจะไม่เน้นละเสร็จแล้วทีนี้ผมก็ลองแบ่งครึ่งของ บ่อปู มาทำบ่อกบครึ่งหนึ่ง
อ๋อมีกบด้วย
ผมรู้สึกว่ากบ
อืม
<laughs> มันเลี้ยงง่ายแล้วเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็คือเราเฝ้าดูธรรมชาติของมัน
ครับ
ผมไม่ได้เก่งอะไรนะผมก็คือผมทดลองเอาอะ
ครับ
ทดลองแล้วเฝ้ามองอะผมว่ากบมันน่ารัก เลี้ยงไปเลี้ยงมาผมจะกล้าขายให้คนซื้อหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเวลาผมไปให้อาหารมันผมรู้สึกว่า
<chuckles>
เขาน่ารักอ่ะเขาคุ้นอ่ะแล้วเขาหยอกคนที่ให้อาหารเขาบ่อยๆอ่ะเนี่ยก็คือเราเฝ้ามองสิ่งเหล่านี้แหละก็เนี่ยเสร็จแล้วทีนี้ผมว่ามันในช่วงเวลาที่ผมใช้เวลาเนี้ยประมาณ1
อ๋อ อืม
ปีที่ผ่านมาผมพยายามคิดว่ามันมีความคล้ายคลึงกับการเขียนหนังสือหรือการใช้ชีวิตในรูปแบบอื่นยังไงผมก็ได้ข้อสรุปอยู่นะว่ามันบางสิ่งบางอย่างมันใช้ความละเอียดอ่อนเหมือนการเขียนหนังสือผมว่าการเขียนบทกวีผมว่ามันเป็นความละเอียดอ่อนชนิดหนึ่งแล้วก็ ทำด้วยความพึงพอใจทำด้วยความชอบทำด้วยความรักทำด้วยความเบิกบานหัวใจอ่ะการเกษตรก็เหมือนกันรายละเอียดต่างๆนี่ผมว่ามันเหมือนฉันทลักษณ์
อืม
โครงฉันกาบกรอ่ะมันมีความเชื่อมโยงมีความเกี่ยวเนื่องกันไปอ่ะ คือหมายถึงว่าเราปลูกพืชซึ่งอาจจะไม่เยอะนะครับผมปลูกถั่วฝักยาวกับพริกปลูกอะไรทำนองนี้มันเกี่ยวโยงมันคือเรื่องแมลงเรื่องเพลี้ยเรื่องอะไรทำนองนี้ก็คือแบบพยายามใช้ธรรมชาติดูแลกันซึ่งมันไม่ใช่ความรู้ใหม่นะมันเป็นความรู้ใหม่เพราะเราไม่เคยทำจริงๆมันมีคนเก่งเขาทำมาเยอะละ ชาวบ้านเขาจะเวลาเขามาซื้อของมาซื้อปลาซื้อผักซื้อถั่วฝักยาวก็จะถามนู่นถามนี่นะถามเหมือนสงสัยว่าเฮ้ยเขาคงคิดในใจแหละเฮ้ย
ครับ
คุณทำเป็นหรือเปล่า
เอออืมอืม
ทำได้ไหมแต่คำตอบเขาได้คำตอบกลับไปนะคือเขาก็ต้องซื้อของที่ผมทำอ่ะคุณก็ซื้อปลาผมกินนะ
ครับ อืมอืม
ยิ่งในสถานการณ์อย่างนี้นะคุณก็ซื้อถั่วฝักยาวซื้อผักก้านจองซื้อ
ครับ
ผักกระแยงที่ผมปลูกไว้ตามกันนาเนี่ยมันเหมือนบางอย่างที่ผมบอกเขาว่าไอ้ที่นี่ไม่ใช้สารเคมีแล้วก็พยายามที่จะไม่ใช้ปุ๋ยที่มันเป็นเคมีเขาจะสงสัยว่าไอ้ผมไปตัดรังมดแดงไปไว้กับค้างถั่วฝักยาวเพราะว่าผมว่ามดแดงมันจะต้องช่วยกำจัดเพลี้ยแน่นอนแล้วมันก็เป็นจริงคือผมสังเกตจากค้างที่มันอยู่ใกล้ต้นไม้ใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
พอมดแดงมันลงมา มดแดงเขาลงมาไต่อยู่ตามค้างถั่วฝักยาวปรากฏว่าไอ้ค้างนั้นมันไม่มีเพลี้ยเสร็จแล้วทีนี้ ไอ้ค้างที่มันอยู่ไกลออกไปที่มันอยู่อีกส่วนหนึ่งอ่ะผมก็ทดลองเอารังมดแดงเนี่ยเขาก็ไปทำรังตามใบของถั่วฝักยาวเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่มีเพลี้ยจริงๆนะมันก็ได้กินอ่ะและได้ขายด้วยคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือเราค่อยๆเรียนรู้อ่ะเหมือนเขียนหนังสือนะผมพยายามที่โยงที่เกษตรกับการเรียนหนังสือให้มันไปด้วยกัน
ครับ
แล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็พยายามจะพูดว่านี่แหละ มันเหมือนเราจะแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตของเราอะ
ครับ
ในแต่ละวันแต่ละวัน เหมือนกับการที่เราสร้างโครงสร้างของหนังสือเล่มหนึ่งหรือบทกวีสำนวนหนึ่ง
ครับ
ให้มันมีความเชื่อมโยงมีแก่นมีประเด็นมีความคิดแล้วก็มีกลวิธียังไงผมว่าการทำเกษตรก็เหมือนกันคือ ปลูกต้นไม้ไม่ใช่แค่ ขุดจอบลงไปในดินแล้วก็หยอดเม็ด เลี้ยงปลาไม่ใช่การปล่อยปลาลงน้ำแล้วก็จะได้กินได้ขายมันไม่ใช่มันต้องการการดูแล
อืม
การเขียนหนังสือก็เหมือนกัน
อืม
ผมว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ใจหรือเราไม่ได้ทำด้วยความรักความชอบจริงๆผมว่ามันล้มเหลวแต่ต้นอ่ะเสร็จแล้วทีนี้ตอนเริ่มต้นเราไม่ต้องไปคิดถึงว่าเราจะทำสำเร็จไหมแต่คือผมว่า มันดูต้องดูที่ความตั้งใจอ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะ เสร็จแล้วผมว่าผมอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะในสถานการณ์เช่นปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ซึ่ง ผมไม่ค่อยได้ออกไปในนอกพื้นที่ผมจะเข้าไปหมู่บ้านทีนึงก็ผมจะเอาโทรศัพท์เข้าไปชาร์จที่นี่ผมใช้ ไฟฟ้าผมไม่มี
ครับ
ผมใช้ โซลาร์เซลล์บ่อกบบ่อปลาแล้วก็ที่ผมอยู่ก็เป็นโซลาร์เซลล์ เนี่ย ก็พยายามที่จะพึ่งพาตัวเองอ่ะเสร็จแล้วทีนี้ก็คือพอเราอยู่ในฐานที่มั่นของเราแล้วก็
อืม
คนเข้ามาไม่ได้เยอะ
ครับ
อาจจะมีชาวบ้านก็มาซื้อปลาบ้างอาจจะออกไปส่งปลาบ้างแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ส่งละเพราะว่าตลาด บางที่เขาปิดพ่อค้าที่เขาพ่อค้าปลาที่เขาสั่งปลาไปทีละ 20-30 กิโลเนี่ย
ครับ
ก็ขาดช่วงไปแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็รอคอย
ครับ
ขณะเดียวกันเราก็เลี้ยงของเราไว้ก็ขายให้ชาวบ้านที่เขามาซื้ออะไรเขาเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะอะไรไม่ได้เยอะแต่ก็ได้ตังค์ทุกวันนะจะมากจะน้อยก็ ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราแทบจะไม่มีรายจ่ายอย่างอื่นเลย
อืม คราวนี้ปลาอะไรบ้างที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้ครับ
ผมเลี้ยงปลาหมอชุมพรนะรอบที่สองแล้ว
ครับ ครับ
เริ่มรู้ทางแล้วคือหมายถึงว่าไอ้รอบแรกนี่ผมจะเลี้ยงใช้ระยะเวลานาน5
อืม
เดือนครึ่ง6 เดือน
ครับ
กว่าจะได้ไซส์ที่ขายได้แต่ไอ้รอบที่สองเนี่ย ผมใช้เวลาแค่3 เดือนกับ10 กว่าวันตอนนี้ผมขายได้แล้วแล้วก็ตัวใหญ่มากด้วย
จากของเดิมประมาณ5เดือนเนาะคราวนี้
ใช่ใช่ใช่
เราจับทางได้ก็
ใช่
ลดเวลาลงรู้เทคนิคใช่ไหมเออ
ใช่ใช่เทคนิคผมว่ามันเหมือนการเขียนหนังสือนะอาจารย์คือหมายถึงว่า
ก็ดี ครับ
ไอ้ในแวดวงของคนเลี้ยงปลาหรือคนทำเกษตรเนี่ย
ครับ
เอาแวดวงของคนเลี้ยงปลาดีกว่าเขา
ครับ
มันก็จะมี3ข้อที่สำคัญคือ1สายพันธุ์ดีใช่ไหม2การดูแลดี3สิ่งแวดล้อมที่ปลาอยู่เนี่ย สายพันธุ์ดีดูแลดี ดูแลดีนี่หมายถึงการให้อาหาร
อ่าใช่
เสร็จแล้วทีนี้ก็คือสิ่งแวดล้อมก็คือไอ้บ่อของเราเนี่ยสภาพแวดล้อมต้นไม้ร่มเงาเราเนี่ยมันก็จะมี3ข้อใช่ไหม และการเขียนหนังสือเขียนบทกวีผมว่ามันก็ไม่ต่างอย่างนี้นะก็คือหมายถึงว่า
อืม
<coughs> รูปแบบเนื้อหาแล้วก็จินตนาการความคิดอะไรเราเนี่ย
ครับ
มันก็จะคล้ายๆกันนะแต่แล้วทีนี้ก็คือการเขย่าส่วนผสมเนี่ยก็คือหมายถึงการเขย่าส่วนผสมหมายถึง การแปรรูปหมายถึงว่าการผลิตงานชิ้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องอาศัยแบบนี่แหละฮะ รูปแบบที่ลงตัวกับเนื้อหาเนี่ย
อืม
มีจินตนาการมีความคิดมี ความสะเทือนใจอย่างเงี้ยเนี่ยผมว่าโยงไปโยงมามันใกล้เคียงกัน
อ่ะคราวนี้ถามหน่อยคือเมื่อกี้เท่าที่ฟังดูเนี่ยก็มีคนมารับซื้อเนาะเมื่อก่อนเนาะมารับซื้อทีละ30-40โลปัจจุบันความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมันก็เกิดขึ้นเนาะ เรากินเองบ้างขายคนในหมู่บ้านบ้างใช่ไหมคราวนี้
ใช่ใช่ครับ
มีแผนในการแปรรูปยังไงบ้างไหม
มันมีปลาอีกชนิดหนึ่งที่ผมทดลองเลี้ยงก็คือปลาช่อนผมคิดมาสักพักแล้ว ก่อนที่จะเลี้ยงนะเสร็จแล้วทีนี้ก็คือผมคุยกับน้องที่เป็นเจ้าของพันธุ์ปลาเป็นเจ้าของฟาร์มปลา
ครับ
ที่ผมซื้อพันธุ์เข้ามาผมถามว่ามีพันธุ์ปลาช่อนเอามาทดลองเลี้ยงไหมเขาเนี่ย
อืม
เขาปรากฏว่าเขาบอกว่ามีพี่อยากเลี้ยงไหมผมก็ว่า
อืม
ผมขอทดลองเลี้ยงสัก 3,000 ตัวหน่อยเราเนี่ย
โอ้ นั่นนั่นทดลองนะครับ
เสร็จแล้ว
<laughs>
ปรากฏว่ามันก็น่าตื่นใจนะเพราะว่าเดือนกับ3วันแล้วตัวปลาที่มันมา ปลาช่อนเนี่ยมาตัวนิดเดียวเองตอนนี้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่เกินแบบ เกินอายุอ่ะซึ่งมันก็เป็นความแปลกใหม่นะ ผมคุยกับคนที่เป็น partner ของผมหมายถึงว่าเป็นพันธมิตรในเรื่องทำเกษตรแล้วก็การแปรรูปที่อาจารย์ถามเขาบอกว่าการแปรรูปของปลาช่อนเนี่ย
ครับ
ได้หลากหลายกว่าปลาหมอเขาก็เลยว่าเอ้ยน่าลองเลี้ยงปลาช่อนเพราะว่าเขามีโปรเจกต์ที่จะทำน้ำยาขนมจีนแห้งแล้วเสร็จแล้วก็ทำไอ้เส้นขนมจีนแห้งนะครับเนี่ยก่อนหน้านี้เราใช้ก่อนหน้านี้
ครับ
ปลาหมอของเราเนี่ย
ครับ
เราเอาไปทำเป็นพริกแกงพริกแกงส้ม
ครับ ครับ
พริกแกงเลียงแล้วก็ทำน้ำพริกเนี่ยก็คือการแปรรูป
อืม
ก็ใช้ทีละหลายกิโลอยู่นะ
ครับผม
แต่เพียงแต่ วงกว้างหรือตลาดของเรามันยังไม่กว้างยังสู้ คนที่เขามีทุนมากกว่าไม่ได้ซึ่งจริงๆถ้าเกิดสมมุติต้องไปสู้กับ
อืม
โครงสร้างที่มันใหญ่ขึ้นผมอาจจะถอยนะผมไม่ค่อยชอบ
อืมอืม
<laughs> คือผมไม่อยากรวยจากการทำการเกษตรอ่ะจริงๆก็ขอให้ได้อยู่ให้ได้อยู่ได้กินแล้วก็ ได้จุนเจือคนอื่นบ้างแล้วก็ได้จุนเจือตัวเองอ่ะแล้วก็มีชีวิตอยู่แบบได้เขียนหนังสือได้อ่านหนังสือได้อยู่ในพื้นที่ที่มันปลอดโปร่งมีลมมีฝนมีแดด
อืม
ตามสภาพที่มันสมควรจะเป็นอ่ะผมว่ามันโอเคแล้ว
ครับ
ส่วนถ้าเกิดให้ผมไปคิดว่าสเกลให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะหรือให้พื้นที่มันใหญ่ขึ้นผมว่ามันจะเลยความตั้งใจที่ผมอยากทำแต่ก็ไม่แน่นะหมายถึงว่าในอนาคตถ้าเกิดมันเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะทำแต่ก็คือตอนนี้ก็คือเราก็แปรรูปนี่แหละเป็นพริกแกงส้มนะ
อืม ครับ
หลายคนเพื่อนที่เป็นนักเขียนหรือ เพื่อนที่เป็นเพื่อนกันใน Facebook น่าจะได้ลองชิมแล้ว
ครับ
หลายคน
ครับ
แล้วเสียงตอบรับก็ดีนะครับ partner หรือพันธมิตรของผมก็คือเขาเป็นเชฟอ่ะเขาชื่อคำนางมีร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารรับมาละโต๊ะ2โต๊ะอะไรประมาณนี้
อืม อืม อืม
เป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาหารอีสานเขาทำอาหารอีสานเก่งอะไรประมาณนี้
ครับ อืมอืม
เสร็จแล้วทีนี้ก็นี่แหละเขามาช่วยผมคิดในเรื่องว่าถ้าเกิดสมมติมีตะไคร้แบบ300 400กอ500กอ
อืม
ที่แบบปลูกไว้มีปลาอยู่เป็นแบบหลายร้อยกิโลนี่แหละถ้าเกิดสมมติขายออกไปไม่ทันแล้วมันจะแปรรูปอะไรได้บ้างตอนนี้
อืม
แล้วเสร็จแล้ว เฮือนคำนางซึ่งเป็นชื่อร้านอาหารนะครับช่วงที่ การระบาดของโควิดมันยังไม่แรงจนเกินไปตอนที่ร้านก็ยังเปิดได้อยู่ก็คือวัตถุดิบบางส่วนเขามาเอาจากชาวบ้านนะครับมาจากฟาร์มผมนี่แหละฟาร์มหมอก็คือ
ครับ
เอาไปทำเมี่ยงกีบบัวเอาไปทำ น้ำยาขนมจีนเอาไปทำปลาหมอย่างแล้วก็ผักพื้นบ้านหลายๆอย่างซึ่งมันหาในพื้นที่อื่นไม่ได้
อืม
ก็มีอยู่ที่นี่นี่แหละก็คือเนี่ย พยายามที่จะ ขยายลายออกไปแต่ก็คือไม่ใช่การคิดในเชิงธุรกิจแบบจนเกินไป
ไม่ใช่เชิงพาณิชย์เชิงอุตสาหกรรมอะเนาะแต่ว่า
ใช่ใช่
ก็ ให้สิ่งดีๆคืนกับสังคมบ้างที่มันไม่มีสารพิษไม่มี ยากันบูดไม่มีอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับแน่นอนครับสำหรับคนที่อยู่ในเมืองกรุงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับฟังดูแล้วโอ้ชีวิตน่าสนุกนะแต่ลองไป ขุดดินจับจอบไปคือกว่าจะเห็นปลามันโตกว่าจะเห็นกบเห็นปูมันโตได้ขนาดกว่าจะเห็นต้นไม้ หรือบางทีเนี่ยอย่างที่อังคารบอกเนี่ยเพลี้ยลงทีเนี่ยใบร่วงเสียหายใช่ไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกนะแต่ว่าชีวิตมันก็ต้องดำเนินไปอะเนาะ
ก็เหมือนฤดูกาลอาจารย์หมายถึงว่าฤดูฝนก็จะมีปัญหาของฤดูฝนนะความดีของฤดูฝนก็มีเยอะ
ครับ ใช่ ครับ
แต่ข้อเสียของคนที่ทำเกษตรแบบเราก็มีเหมือนกัน
ครับ
อย่างที่นัดหมายอาจารย์เมื่อวานนี้เนาะจริงๆเราต้องคุยกันตั้งแต่เมื่อวานปรากฏว่า
ครับ ใช่ครับ
ช่วงบ่าย 2 โมงทั้งลมทั้งฝนมาต้องเลื่อนเป็นวันนี้
วันนี้ใช่ครับ
แต่มองไปทางไหนก็เราก็เจอแต่สีเขียวอะ
อืม
ฤดูฝนนะมีความเขาเรียกอะไรมีภาวะ
ใช่
มีลักษณะเฉพาะของเขาอะ
ครับ
แต่แล้วทีนี้ฤดูหนาวก็อาจจะ การเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรต่างๆนานาเนี่ยเป็นฤดูปราบเซียนอย่างเงี้ยถึงฤดูแล้งทีนี้ก็ จะมีปัญหาเรื่องน้ำละก็คือแต่ละฤดูมันจะมีข้อดีข้อเสียของมัน
ใช่
แต่ก็คือเราพยายามที่จะ ต้องวางแผนแล้วก็ปรับตัวให้อยู่ตามฤดูกาลแล้วก็พยายามที่จะ หาความลงตัวในแต่ละอย่างแต่ละช่วงของชีวิตเหมือนกันชีวิตก็เหมือนกัน
อืม ครับผม ผมว่าที่อังคารพูดมาเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นภาวะเป็นความรู้สึกเป็นช่วงชีวิตของเราอะเนาะคราวนี้กลับมาที่เรื่องงานเขียนบ้าง หลังจากที่เราเฝ้ามองสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของเราแล้วเนี่ยเราคิดอยากจะเขียนงานชิ้นต่อไปของเราไหมครับหรือกำลังเขียนอยู่หรือเปล่า
ผมทำงานช้านะฮะเป็นปกติวิสัยอยู่แล้ว
ครับ
โดยรอบวงรอบของผมเนี่ย มันก็จะประมาณ 4-5 ปี
อืม
ดีไม่ดีอาจจะถึง6ปีถึงจะได้หนังสือเล่มหนึ่งเสร็จแล้วทีนี้ก็ค้างมาน่าจะใกล้รอบแล้วแหละใกล้รอบหมายถึงว่าใกล้จะต้องพิมพ์หนังสือของตัวเองอีกสักเล่มไหมเท่านี้
ครับ
ก็เป็นคำถามอยู่แต่ทีนี้ก็คือผมไม่ค่อยกระตือรือร้นในเรื่องการที่จะ พิมพ์งานออกไปเผยแพร่เท่าไหร่ละตอนนี้พิมพ์งานออกไปเผยแพร่ในที่นี้หมายถึงว่าเป็นรูปหนังสือเล่มนะครับไม่ใช่การเผยแพร่ในหน้าฟีดของ
ครับ
Facebook หรือเพจต่างๆที่เขารับพิจารณาบทกวีหรือเผยแพร่บทกวีนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าสถานการณ์โควิดก็ส่วนหนึ่งนะผมว่ายอดขาย
ครับ อืม
ของหนังสือผมว่าไม่ใช่เฉพาะกวีนิพนธ์หรอกทั้งเรื่องสั้นนวนิยายหรือ หนังสือประเภทอื่นผมว่าน่าจะ ผมว่าเราจะประดิษฐ์ไปกัดฟันพูดเลยว่ามันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ซบเซาคงซบเซาจริงๆแหละ แล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็คือคนเข้าร้านหนังสือตอนนี้ก็คือด้วยสถานการณ์ด้วยหนึ่งไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
ครับ
ไม่น่าอาจจะไม่ได้แล้วโดยปกติคนเข้าร้านหนังสือน้อยผมว่าแล้วเสร็จแล้วทีนี้ยอดขายของหนังสือที่พิมพ์เป็นเล่มนะ
อืม
มันน้อย มันไม่ได้กระตุ้นให้เราอยากจะ กระตือรือร้นที่จะ ตะบี้ตะบันพิมพ์เสร็จแล้วผมยึดวิถีเดิมของผมนะวิธีคิดเดิมของผมก็คือผมจะเขียนงานเอากล่องคือถ้าเกิดสมมุติมันไม่ได้ดังใจหรือยังไม่เต็มความรู้สึกของเราจริงๆนะผมจะไม่พิมพ์ถึงแม้ผมจะมีต้นฉบับส่วนหนึ่งอาจจะ 80-90% แล้ว
ครับ
ที่ผมเขียนเก็บไว้ งานที่หลังจากเล่มระหว่างทางกลับบ้านผมยังไม่อยากจะพิมพ์ไงผมจะบ่มมันไว้อีกขณะเดียวกัน มันก็มีงานที่ผมอยากจะเติมอยากจะเพิ่มมันไปอีกไม่น้อยมีประเด็นที่อยากจะเขียนอยู่เสร็จแล้วทีนี้ก็คือมันจะช้าไปตามวงรอบเดิมเป็นปกตินิสัยของผมอยู่แล้ว
อืม <laughs>
แต่มาถามว่าผมอ่านผมเขียนไหมผมอยู่ที่นี่ผมก็ยังอ่านยังเขียนเหมือนเดิม
ครับ
ไอ้งานนี้ไอ้ที่ผมโพสต์ลงใน Facebook ผมจะโพสต์ไม่ยาวอ่ะคือผมอาจจะเขียนแค่4วรรคหรือ8วรรคอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
ซึ่งงานส่วนนี้มันเป็นเทคนิคนะหมายถึงว่าเทคนิคของผม
อืม
ผมอาจจะเคยพูดไว้ที่ไหนสักที่ว่ามันเป็นส่วนเชื่อมของโครงสร้างของงานเล่มใหม่ของผม มันจะมีงาน บางชิ้นที่ มีเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องยาวๆถ้าเกิดนับเป็นกลอนเป็นบทก็อาจจะ8บ้าง12บ้าง14 15บทบ้าง ส่วนที่ผมโพสต์ลงใน Facebook เป็นกลอนเป็นบทกวีที่ผมเขียนสั้นๆแค่4วรรค เนี่ยผมมันจะเป็นมันเป็นเขาเรียกเป็นมันจะเป็นส่วนเชื่อมเนื้อหาแต่
อืมอืม
ละส่วนเข้าไว้ด้วยกันซึ่งมันมีเกือบ 20-30 บทแหละที่ผมเขียนแล้วก็คือให้เป็นธรรมดาแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็ มีแง่คิดอะที่เป็นมุมมองที่คมคายในความรู้สึกของเรา จะถามว่าเนี่ยอยู่เนี่ยเราทำปลูกผักเลี้ยงปลาเราก็คิดงานของเราไปด้วยแต่เพียงแต่ว่าไอ้ส่วนที่ มันจะถึงขั้นตอนของการพิมพ์
อืม
ไวๆนี้ไม่ผมคงยังไม่พิมพ์ภายในเดือน2เดือนนี้หรอก
ปีหน้าซีไรต์เนาะก็กลับมาเป็นกวีนิพนธ์อีกแล้วสนใจจะส่งผลงานไหมอันนี้ถามตรง
ผมไม่พูดว่าจะส่งหรือไม่ส่งในตอนนี้
ๆครับ
มันน่าจะเป็นการผูกมัดตัวเองหน่อย ยังไม่สรุปฮะก็
อืมอืมมันยังไม่ถึงจุดอิ่มตัวเนาะถ้าถึงจุดหนึ่งเราฟันธงได้ก็โอเคนะฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าผมว่า งานผมมันก็ผมว่ามันก็เกิน 70-80% แล้วแหละ
อืมก็เป็นข้อคิดที่ดีครับสำหรับกวีนะฮะสำหรับคนที่สนใจกวีแล้วก็วันนี้เราได้ฟังเรื่องราวที่อังคารถ่ายทอดให้กับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านกลับไปอยู่ในสังคมการเกษตรรากฐานของเราเราได้ฟังอังคารพูดถึงชีวิตความเป็นไปต่างๆในช่วงนี้ซึ่งจริงๆตอนแรกผมเข้าใจว่าอ๋อเพราะโควิดอังคารถึงกลับไปแต่นั่นเป็นแค่ปัจจัยเสริมปัจจัยหลักก็คืออังคารมีความตั้งใจอยู่แล้วที่จะ กลับไปทำการเกษตรกลับไปอะไรอย่างเงี้ยถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านเองฟังดูแล้วนี่ก็คงอยากจะไปเยี่ยมอังคารเหมือนอย่างผมเหมือนกันนะครับไว้มีโอกาสเราก็คงจะได้พบกันแล้วก็เราจะรออ่านงานชิ้นใหม่ของอังคารนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากๆครับอังคารครับยังไงก็
ครับยินดีครับครับขอบคุณเช่นกันครับ
รักษาสุขภาพนะครับแล้วก็เราจะได้คุยกันในโอกาสต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมอำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการโดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 910 9565 หรือที่อีเมล writerasocenter@gmail.com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ